สิบสี่ กุมภาพันธ์ของทุกปีถือว่าเป็นวันสำคัญของชาวราชภัฏนั่นเองนะครับ ซึ่งในหลวงรัชกาลที่เก้าได้พระราชทานนามนะครับ จากการเปลี่ยนแปลงจากวิทยาลัยครูมาเป็นราชภัฏรวมไปถึงพระราชทานพระราชลัญจกรตราประจำพระองค์กันนำทางมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีก็เลยมีการจัดกิจกรรมนะครับแสดงโขนพระพระเฉลิมพระเกียรตินะครับทศมินราชามหาวชิราลงกรณ์เนื่องในโอกาสครบรอบ สามสิบสาม ปีครับ ที่สนามกีฬา ยู บี อาร์ ยู Happiness Stadium ครับ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี รองศาสตราจารย์ธรรมลักษณ์ละอองนวลครับ อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี เป็นประธานในการเปิดแสดงโขนเฉลิมพระเกียรติทศมินราชามหาวชิราลงกรณ์เนื่องในโอกาสครบรอบ สามสิบสาม ปี พระราชทานนามราชภัฏโดยมีว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีพลเอกนิรุตเกษสิรินายกสภามหาวิทยาลัยหัวหน้าส่วนราชการผู้อำนวยการโรงเรียนคณะกรรมการบริหารมหาวิทยาลัยคณาจารย์บุคลากรทางการศึกษานะครับนักศึกษาและพี่น้องประชาชนในเขตอำเภอเมืองและใกล้เคียงเข้าร่วมในงานเป็นจำนวนมากครับทั้งนี้การจัดงานดังกล่าวก็เป็นการน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและแสดงออกถึงความจงรักภักดีในโอกาสครบรอบ สามสิบสาม ปีที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระราชทานโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานนามสถาบันราชภัฏและตราพระราชลัญจากรประจำพระองค์ให้เป็นตราประจำสถาบันเมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ซึ่งนำความภาคภูมิใจมาสู่ชาวมหาวิทยาลัยราชภัฏในฐานะสถาบันอุดมศึกษาเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นครับ
ค่ะเมื่อวานนี้ก็มีการเปิดการแสดงโขนเฉลิมพระเกียรติทศมินราชามหาวชิราลงกรณ์นะคะตอนฤทธิรอนสอนธนงรามสุริยวงศ์คืนนครค่ะซึ่งเป็นการถ่ายทอดเรื่องราวของวีรบุรุษในตำนานผ่านการแสดงโขนที่เต็มไปด้วยความประณีตและงดงามโดยการแสดงค่ะได้รับการสนับสนุนโดยศิลปินและก็นักแสดงระดับแนวหน้าของประเทศไทยจากสำนักการสังคีตกรมศิลปากรกระทรวงวัฒนธรรมและก็นักแสดงจากนักศึกษาสาขาวิชานาฏศิลปะและการละครคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีรวมถึงบุคลากรในเครือข่ายค่ะรวมกับวิทยาลัยนาฏศิลป์ร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์เหตุการณ์แสดงและก็เครื่องแต่งกายนะคะก็มีผู้เชี่ยวชาญมาร่วมให้เรื่องของข้อมูลนำเพื่อให้การแสดงสามารถสะท้อนความเป็นไทยได้อย่างสมบูรณ์แบบพร้อมทั้งเน้นย้ำถึงความสำคัญของศิลปะวัฒนธรรมไทยที่มีการสืบทอดต่อกันมาอย่างยาวนานนั่นเองค่ะ
สำหรับการแสดงชุดนี้นะครับในตอนฤทธิรอนนี่เป็นการนำเสนอเรื่องราวของพระรามและศัตรูโตรายครับสะท้อนถึงคุณค่าความกล้าหาญและความเสียสละโดยคืนดังกล่าวเนี่ยมีศิลปินผู้ทำการแสดงได้ถ่ายทอดอารมณ์ของตัวละครได้อย่างลึกซึ้งและมีเอกลักษณ์และยังเป็นการเฉลิมพระเกียรติให้กับพระราชวงศ์และบุคคลสำคัญในวงการศิลปะวัฒนธรรม ซึ่งการแสดงในเทื่อนี้ครับได้รับความชื่นชมนะครับจากผู้ที่มาเบิงและผู้เชี่ยวชาญจากหลากหลายวงการว่าเป็นการแสดงโขนที่เต็มไปด้วยคุณค่าทั้งในด้านศิลปะการแสดงการสืบทอดวัฒนธรรมไทย ทั้งนี้การแสดงโขนเฉลิมพระเกียรติถือเป็นการเสริมสร้างความเข้าใจในศิลปะการแสดง และเป็นการอนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมอันทรงคุณค่าของชาติไทยให้ยั่งยืนสืบไปนั่นเองครับ